รูเบน อโมริม กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวไล่หนึ่งนักเตะผีแดงพ้นทีม ต่อหน้าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นเดลีเมลสื่อดังของอังกฤษ รายงานรูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไล่อเลฮันโดร กานาโช ปีกทีมชาติอาร์เจนตินา ให้ไปหาสโมสรใหม่ ต่อหน้าเพื่อนร่วมทีมก่อนหน้านี้ กานาโชให้สัมภาษณ์แสดงความไม่พอใจหลังจากที่เขาถูกดรอปเป็นตัวสำรองในเกมนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกที่แพ้ให้กับทอตแนมฮอตสเปอร์ไป 0-1 และได้ลงสนามเพียง 20 นาที จากนั้นอโมริมก็จัดการตัดชื่อเขาออกจากทีมในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดปิดฤดูกาลที่เอาชนะแอสตันวิลล่าไป 2-0 ล่าสุดสื่อแดนผู้ดี รายงานว่าอโมริมไล่กานาโชไปหาทีมใหม่ ต่อหน้าเพื่อนร่วมทีมทุกคนระหว่างการประชุมทีม โดยใช้คำพูดว่า นายสมควรภาวนานะ ว่านายจะสามารถหาสโมสรที่จะเซ็นสัญญากับนายได้ทั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประเมินค่าตัวของกานาโชเอาไว้ที่ 60 ล้านปอนด์ โดยมีเชลซีกับนาโปลีที่ให้ความสนใจ